สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำครีมสำหรับคนที่มีฝ้านะคะ ใครที่มีฝ้านะคะบอกเลยว่าต้องใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยของเด็ดของคนมีฝ้าจริงๆนะคะ ก็คือครีมชมจันทร์ลบฝ้า สารสกัดจากหัวไชเท้านะคะ ไม่ได้มีดีแค่รักษาฝ้าอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ใบหน้าหมองคล้ำจากแสงแดดนี่คือใช้ได้เลยค่ะ ตัวนี้ขนาด 15 กรัมนะคะ ราคา 390 บาท ใช้เฉพาะกลางคืนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเนื้อครีมเป็นแบบไหน เนื้อครีมตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะเหนียวจะมันจะเยิ้มทุกสิ่งทุกอย่าง คือตัวนี้เนี่ยคือซึมง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ทาเกลี่ยง่ายสุดๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวหัวไชเท้าเนี่ยเขาวิจัยออกมาแล้วนะคะ ว่าสามารถสลายฝ้าได้จริงนะคะ เพราะว่ามันมีกรด ascorbic acid นะคะ ก็คล้ายๆกับว่า AHA แล้วก็ BHA นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยทาไปแล้วเนี่ยก็จะไม่กัดหน้าให้แดง ให้ดำหรือให้บางลงนะคะ เนื้อครีมเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เกลี่ยง่ายมากๆ แล้วก็ซึมทันทีเลยนะคะ ไม่ก่อให้เกิดความมันอุดตันหรืออะไรก็แล้วแต่ใครที่ไม่มีฝ้าอยากหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ค่ะ เนื้อครีมซึมเข้าผิวเลยนะคะ ภายใน 14 วันเท่านั้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่าผิวของคุณเนี่ยคือมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ ฝ้าอาจจะยังไม่ได้จางลง ถ้าคนมีฝ้าหนาฝ้าอาจจะไม่ได้จางลงเยอะขนาดนั้นนะคะ แต่มันจะค่อยๆค่อยๆจางลง แต่ภายใน 14 วันคุณจะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าผิวของคุณเนี่ยเนียนขึ้นใสขึ้นนะคะ เวลาทาแป้งหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะติดเนียนหน้ามาก หน้าดีขึ้นออร่ามากๆเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้ขนาด 15 กรัมราคา 390 บาท ใช้เฉพาะกลางคืนเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ